โอ้ยกินไรถึงจะอิ่มนะ สัตว์ป่าหายไปไหนหมด ไปหากินที่แถวป่าโรงเรียนบ้านหนองงอกดีกว่า โอ้ คนนี้ก็น่ากิน คนนี้ก็สมบูรณ์ข้าจะจับพวกเจ้ากินให้หมดเลย เอ๊ะ แต่ว่าได้ยินเสียงใครมาเป่าปี่อยู่แถวนี้นะ ไปแอบดูดีกว่า
อยากมีผัว หนูอยากมีผัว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 อยากมีผัวเป็นตัวเป็นตน
เสียงใครมาเป่าปี่อยู่แถวนี้นะ ช่างไพเราะเหลือเกิน ไปแอบดูดีกว่า อุ๊ย ผู้ชาย หล่อจังเลย ข้าเลยอยากได้มาเป็นผัวจัง ร่ายมนต์ดีกว่า โอมเพียง เสด็จพี่นอนหลับแล้ว แต่ถ้าเสด็จพี่ตื่นมา เห็นข้าในร่างเช่นนี้ ต้องหนีข้าไปแน่ๆเลย แต่ว่า อยากได้ตอนนี้จังเลยอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่เจ้า ข้ายังไม่ได้แปลงร่างเลยนะ
เอ้า ก็ข้าอยากได้ผัวแล้วนี่
แต่ว่าข้าอุ้มมาหนักก็หนักนะ ข้าอยากได้ก่อนอ่ะ
เจ้ากับข้าก็เหมือนคนคนเดียวกัน ข้าได้ก็เหมือนเจ้าได้นั่นแหละ
ก็ได้ก็ได้ งั้นมาแปลงร่างกัน
เสด็จพี่ของข้าทำไมทำไมรูปงามยิ่งนัก มาเป็นผัวข้าเถอะ ตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันมาแปดปีแล้วนะเพคะ ลูกสินสมุทรล่ะ
สินสมุทรมานี่ลูก
ข้ามีนามว่า สินสมุทรสุสมาร์ท มีแม่ชื่อ ผีเสื้อสมุทรมีพ่อชื่อพ่อไพมณีตอนนี้ข้าอายุได้แปดปีแล้วข้าจะออกไปหาพ่อกับแม่ ว่าไงเสด็จพ่อ
ไม่มีอะไรเรียกเฉย
วันนี้เสด็จแม่ไม่ออกไปหาออกไปหาหาเรา
ถามทำไมก็ต้องไปสิ
ถามซื้อ
ก็ไปนั่นแหละ เสด็จพี่เพคะ น้องไปหาอาหารแล้วนะเพคะ
โชคดีนะคะ
ฝากดูแลลูกสินสมุทรด้วยนะ
เดินทางปลอดภัย
พ่อลูกจะออกไปเล่นด้านนอก
ก็ไปสิ อย่าไปนานนะ เดี๋ยวแม่เจ้ามาจะดุเอา
โอเคพ่อโอเคพ่อ
ข้าแค่ออกมาหาอาหารที่ถ้ำนางยักษ์ อาหารที่นี่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ทั้งนั้นเลย ใช่ไหมจ๊ะ พ่อ
ใช่จ้ะ
ใช่ไหมจ๊ะลูก
ใช่จ้ะใช่จ้ะอาหารที่นี่อุดมสมบูรณ์ไปหมดเลย
เอ๊ะมีตัวอะไรไปประหลาดจังตัวนั้นตายมีหางเหมือนปลาด้านบนเหมือนคน แต่ไม่พ่อดูดีกว่า พ่อมีตัวอะไรแบบประหลาดจัง ไปฆ่านะอย่าจับข้าเลย
จับเขามาทำไมลูก
ก็เห็นมันแปลกประหลาดแล้วพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะพาเขาไปส่งที่เดิม เดี๋ยวพ่อจะพาเขาไปส่งที่เดิม
พวกข้าขอบคุณที่เอาพ่อของข้ามาส่งและไม่ทำร้ายนะจ๊ะ
ไม่ไม่เป็นไรถือว่าทำบุญ
ถ้าพวกเจ้ามีอะไรให้พวกข้าช่วยก็บอกได้เสมอนะจ๊ะ
ฉันไปแล้วนะ พอรู้แล้วว่าแม่เจ้าเป็นยักษ์ คนกับยักษ์อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก ลูกพาพ่อออกไปจากถ้ำนางยักษ์ได้ไหม
พ่อต้องรอโอกาสดีๆก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปด้วยกัน
โอเค
เสด็จพี่ลูกสินสมุทรน้องมาแล้ว น้องหาอาหารมาเยอะแยะเลย กินแล้วก็นอนนะคะเพคะ
เสียบเสียบ
นอนนะเพคะ
เอ๊ะ นี่ข้าอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ๊ย ท่านเทวดา อย่าเอาชีวิตข้าไปเลย ข้าขอร้อง
เสด็จพี่ไหมคะ น้องฝันร้ายไหมคะ
ฝันว่าอะไรล่ะ
ฝันว่าเทวดามาฆ่าน้องไหมคะ
ฝันร้ายและแบบนี้ต้องไปจำฝัน เอ๊ะจำศีลจำศีลสามวันสามคืน
เพคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะไปแล้วนอนต่อกันเถอะ เสด็จพี่น้องไปแล้วนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ดูแลลูกสินสมุทรด้วยนะเพคะ อย่าให้ลูกอย่าให้ลูกดื้อลูกซนนะ
ครับ ได้เวลาแล้วสินะที่ลูกจะพาพ่อออกไปจากถ้ำนางยักษ์
ไปพ่อ ได้เวลาแล้วสินะที่เจ้าต้องช่วยข้ากับพ่อข้า ไปจากถ้ำของนางยักษ์
ได้เลย พวกเราต้องรีบไปก่อนนะ
ใจเย็นๆนะ เอ๊ะ ทำไมถ้ำเงียบจัง เสด็จพี่และลูกสิงห์สมุทรหายไปไหนเนี่ย ไปหาดีกว่า อุ๊ย หาไม่เจอเลย หรือว่าจะรู้ความจริงแล้วที่ข้าเป็นยักษ์ ไม่นะ
ฉันฉันได้ยินเสียงนางยักษ์คำราม ท่านพ่อท่านแม่ พวกเราต้องรีบไปแล้วนะจ๊ะ
เจ้ารีบไปก่อน เดี๋ยวข้ากับพ่อของเจ้าจะถ่วงเวลานางยักษ์ไว้ก่อน
รีบไปกันเถอะ
บ้าอย่างล่ะ กลัวหรือเปล่าจ๊ะ
ในถ้ำของพระฤาษีในถ้ำของพระฤาษีมีแต่แมงมีและแมงวันเป็นสัตว์สัจจันมีแต่แมงวันและแมงมีเป็น มีแต่แมงวีและแมงวันเป็นสัตว์สัจจันมีแต่แมงวันและแมง
พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่
พวกข้าหนีนางยักษ์มาช่วยพวกข้าด้วย
มันเข้ามาไม่ได้หรอก ข้าไล่เวทมนต์ไปหมดแล้ว
นี่พวกเจ้าเห็นลูกและผัวของข้าหรือเปล่า นี่เงือกเจ้าเห็นลูกและผัวของข้าไหม
เห็นอยู่น่าจะไปทางนู้นไม่ก็ทางนู้นน่ะ
ข้าเองก็เห็นไปทางนู้น
ข้าคิดว่าพวกเจ้าตอแหลข้าแล้วแหละมานี่ นี่ไอ้แก่มึงใช่ไหมเป็นคนพาลูกและผัวของกูมาที่นี่ นี่อีเงือกมึงใช่ไหมเป็นคนพาลูกและผัวของกูมา
พวกฉันไม่รู้หรอก พวกฉันอยู่ที่นี่มานานแล้ว
ตอแหล ยักษ์กับคนอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
เจ้าไม่ต้องมายุ่ง
เสียงไม่เลย มันมาทันเอาบอกว่ารถไหม
เสด็จพี่ลูกสินสมุทรกลับกับแม่เธอ
บ่กูสิอยู่กับพ่อ
คนกับยักษ์อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก เจ้าไปเถอะ เจ้าไปเถอะ
ขอพันมันนี่ก็จะไม่เสียงรอ
ไม่ข้าไม่กลับ
กระทืบตีนแน่ กระทืบตีนแน่
ไม่งั้นก็ลองดู ปวดแสบปวดร้อนจังเลยอ่ะ
นั่นไงข้าบอกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าเหยียบเปลือกหอย ร้อนจังเลยอ่ะ
นั่นไง เป็นอีกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าเหยียบแมงกะพรุนไฟ วันนี้แหละข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมดเลย
เอฟ ซี เอฟ ซี
เจ้าเข้ามาไม่ได้หรอก
เสด็จพี่ กลับกับน้องเถอะเพคะ
เจ้าไปเถอะ คนกับยักษ์อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
ไม่ข้าไม่กลับ
ถ้าเจ้าไม่กลับเดี๋ยวข้าจะเป่าปี่ส่งเจ้าเอง
เอาปีใส่ปากที่ล่ะ เฮ็ดท่าเป่า เฮ็ดท่าเป่าปีที่ล่ะ
น้ำตาเอ๋ยน้ำตา
เป่าปีเป่าปี
น้องผีเสื้อ
เอาปีใส่ปาก
เจ็บแทบเนื้
เอาปีใส่ปากเป่าเป่า
อฉีกขาดสิ้นหันษา รักไม่เคยมีเลยพัสดา อนิจจาฝืนอยู่เพิ่งรู้ใจ ที่ผ่านมา พระองค์ท่านทรงหลอก หัวอกเมียช้ำชอกลงรำไห้ ให้แค้นโกรธชี้หน้า พระทรงชัย จะวนเวียนต่อไป ไม่จากลา
ดูสิ ขโมยชุดฉันมา บทฉันด้วยนี่ มาได้ยังไงนี่ อุตส่าห์เตรียมมาเช่ามาอย่างดี ขโมยมาหมดเลย ไม่ไหวเลย เออ เนาะอ่ะค่ะปรบมือให้นักแสดงของเราด้วยค่ะ ด้านหน้า
รับรางวัลรับรางวัล รับรางวัลขึ้นมานี้ รับรางวัล ตัวละครทุกตัวที่รับรางวัล
อ่า เรียนเชิญ ท่านอาจารย์ประจวบมอบรางวัลนักเรียนด้วยนะคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
คุณครูยุพาอ๋อรางวัลอยู่นู่น
นี่รางวัลอยู่ในมือนี่
อ่าโอเค
ถ่ายรูปดีละถ่ายรูปก่อนแล้วก็มา แล้วก็มาเป็นเต้นแล้วก็มา